สิล่ะก็ยุ่งสิล่ะ แมงกอก อยู่บ้านบ่ทันได้ออกแต่ว่าอยู่ เพชรหรือพลอย
พลอย
เอาสั่งนั่งขังเอาอัน
พลอยจ๋า
เอาอัน
พลอยอย่ากัดนิ้วขึ้นนะอาดได้เลยเดี๋ยวนี้
ยอดไผ่มันสิดี
อืม
มันความหมายมันสับ
แม่น
ยายแล้ว
ยาอหย่างก่อน ยาม่วงอะ
อ๋ออย่าทาปาก
เออ
ไม่อยู่หรอก รุ่นนั้นต้องเอาไอ้ที่เผ็ดๆนี่ เฮ้ แปะเข้าไปเท่านึงนี่สิหลาบเลยมันเถอะ
เขาลองมันไปบ่เป็น
อัน
นอน
อันเดียว คนละอันเลย เห็นว่ามุเจ้าสิเห็นอยู่ดอก เวลา มื้อนั้นยากเด็กน้อยมื้อนี้
อันนี้
ยากย้ายก็เลย มาในกินมาที่ฟันเหลืองตัวแปรงฟันกับแปรงบ่ออก ก็เลยพาไป หาคุณหมอ เพิ่นผู้เพชรนี่ มานี่เพิ่นผู้พลอยนี่ กลัวกลัวตั้งแต่ที่แรกแล้ว รอดบ่เนาะ ก็เลยแบบต้องให้ยายดูแลคนเดียว สมมติว่าเขางอแงสิยายก็ มีแสพร้อม ก็คู่ไว้ซิเด้ บางทีก็ตีแต่ว่าตีสั่งสอนตีที่ขา พ่อกับแม่คอยว่าคันตีลูกอย่าไปตีหลังตีหัวตีหยังเด้อให้ตีขาเขาเกี่ย
โอเค
ได้ตามนั่นล่ะ
โอเคแล้ว
จ้ะโอเคเลย
ไม่เอานะโอเค
<laughs> โอเค แม่จะไปนอนไหม แล้วก่อนเพิ่นสิดึงแม่ไว้ เอา
มีกด
ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังยายแตนเว้าเด้อ ก็บ่ได้นั่งเว้าแบบนี้แหละเพราะว่า ดีใจแฮงเด้ลูกเต้ามา ลูกสาวก็มา ลูกเขยก็มา ลูกชายก็มาจักมายังมวนกวนนี่ ยายสู่ก็หลานนี่คุณนะ <laughs> ก็เลยลืมไล่สดวาน นะพลอย <laughs> พลอยไปก่อนนะวันนั้นพวกเจ้าเบิ่งเอาบัดนี้
ไปไหนอ่ะ
เออเออเจ้าเบิ่งเอาบัดนี้
โอ้ยแม่นอนเนี่ยแม่
มาสิ
ไปนอนได้ไหม
มาสิ
มาสิ <laughs> ไปไหมคะ
พลอย
ไปไหมคะ
มามา
ไปเหมือนกันเลย ไปนอนกับพ่อกับแม่ไปข้างบนเลย
มา
นอนที่นอนเลยนะคะ นอนด้วยกันเลยนะ ให้หลับเลยเอาลง ยายจะนอนกับตาแล้ววันนี้ ไปเลย ขึ้นไปนอนกับ
ไปก่อนนะ
ไปก่อนนะพนะไปแล้วพี่น้อง เอา เหลือคุณแม่แล้ว เอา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 
อุ้ยรอด้วย
เจ้าเบิ้งเอารวดคุณ
รอด้วย
พ่อแม่นอนนี่เที่ยวขึ้นอยู่เมื่อวานนี่
ค่ะ
เที่ยวขึ้นถึงเฮียนน้ำ
พ่อเดี๋ยวเปลี่ยนผ้า
เออเออ